สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ ก็ออกมาจ่ายบิลข้างนอกเนาะหลังจากที่ซ่อมห้องน้ำเสร็จนะคะทุกคนเป็นวันที่สองนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูภาพนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เจริญอาหารเนาะะคนสวยวิดส้วมนะคะะจะมีถังใบสีฟ้าแล้วก็จะมีกระบวยถังน้ำชาสามีนะคะ ที่เอาไปทำชาเนาะแล้วแกก็เอาไปใส่ตู้เย็นอย่างเงี้ยนั่นแหละก็ไปเอากระบวยของแกนั่นแหละเอามาตักน้ำในอ่างนะคะอ่าในส้วมเพื่อที่จะเอาไปผสมกับน้ำให้มันจางๆไม่มีกลิ่นแล้วก็ใส่อ่าน้ำยาล้างจานลงไปน้ำยาถูพื้นลงไปไม่ให้มันมีกลิ่นนะคะก็เลยเอาไปเทใส่ดินหลังบ้านพอดีดินหลังบ้านอะมีขี้แมวมีเยี่ยวแมวอยู่แล้วนะคะทุกคนก็เลยเอาไปเทใส่ดินตรงนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เพาะปลูกอะไรอีกแล้วนะเพราะว่าเราจะย้ายแล้วก็ไปรดต้นไม้หลังบ้านที่มันอยู่ในสวนของเราอยู่ในรั้วของเรานะคะไม่มีใครเห็นนะถ้าเราไม่ระบายออกตรงนั้นอะเราก็อยู่กันไม่ได้แล้วมันก็จะล้นเปียกผมนะคะนึกสภาพนะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ดูนะคะคนสวยวิดส้วมซึมนะคะส้วมล้นไม่ไม่ต้องซึมหรอกค่ะล้นออกมาเลยค่ะจะว่าแตกก็ได้นะคะะวันนี้ช่างมาทำเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพนะคะะที่ว่าช่างเขามาเปิดแต่ว่าก็ไม่ได้ดูตอนที่เขาเปิดจริงๆเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นรถยุ่งนะคะไม่ได้ออกมาดูเนาะสามีก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไงนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะคนสวยวิดส้วมเนาะเจอแล้วนะคะสาเหตุอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะทุกคนจะเห็นตัวแรกนะคะตัวแรกคือขอโทษนะคะใช้เท้านะตัวแรกคือตัวนี้นะคะเพราะพื้นมันสกปรกเนาะมันมีแต่ขี้นะคะเออคือตัวนี้นะอ่ามันต่อเข้าไปในบ้านนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมันจะต่อออกไปถนนนะคะพอเปิดตัวนี้นะมันก็พุ่งพูดเลยนะคะกระดาษทิชชู่นะทั้งสรรพสิ่งทั้งหลายแหล่อยู่ในท้องนะคะที่เราปล่อยลงไปในส้วมเนาะโน่นนะคะก็จะเป็นพื้นขาวๆนะคะสามีล้างออกนะคะมันพุ่งขึ้นมาแบบเป็นสายน้ำที่แบบว่าท่อแตกนะทุกคนท่อใหญ่ๆมันแตกอะเออแล้วมันพุ่งขึ้นแบบสามีบอกโอ้ยน่าอายมากถ้าแบบว่ารถแบบขับผ่านไปผ่านมาใกล้ๆถนนหน้าบ้านนี้ก็คงจะลาดรถแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะคือแบบเมื่อวาน วิดทั้งวันเลยนะคะ ถ้าใช้ห้องน้ำนี่ก็ต้องวิดทั้งวันเลยนะคะ แล้วเช้ามานี่ก็เกือบจะได้ยินนะคะ ก็เลยบอกว่าโทรไปหาเจ้าของบ้านเลย ยังไงก็ต้องโทร เพราะเราจ่ายเงินในราคาเต็มแล้ว หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อเดือน เพราะฉะนั้นโทรไป สามีโทรไปเจ้าของบ้านเขาก็เลยติดต่อกับช่างให้นะคะ พอเจ้าของบ้านติดต่อกับช่างให้ ช่างก็บอกว่าตอนบ่ายๆนะจะมา ช่างมา ไม่ได้เข้าไปในบ้านเลยนะทุกคน ช่างไม่ได้เข้าในบ้านเลยนะ ช่างมาเปิดแค่ตัวท่อตัวนี้นะคะ นะ เสร็จปุ๊บ ทุกอย่างก็คลีนหมดนะคะ ทุกอย่างคลีนหมดเลย